Pay to Win Top Up บริการเติมเกมอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกสะดวกปลอดภัย มีเกมชื่อดังมากมายให้เลือกเติม และอย่าลืมกรอก Code ZAHH เพื่อเป็นการสนับสนุนกันด้วยนะ คิดจะเติมเกมต้อง Pay to Win Top Up ลิงก์เติมเกมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับเบอร์ซ่าไอทีนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Seven Knights RE:BIRTH นะครับกับหอคอยชั้นที่ สองร้อยสามสิบห้า นะครับ ก็สำหรับชั้นนี้นะครับ เราเจอกับทีมโควิดเมลคีนะครับ มีตัวละครที่เป็น ซี ซี หลักๆเลยเนี่ย สถานะก็มี สาม ตัวละครนะ ยูชินนะครับ เอ่อยอนฮีแล้วก็วาเนซ่านะครับ มีแปะโควิดด้วย แล้วก็มีตัวละครที่ลินเนาะสามารถสับสนได้แล้วก็มีลด turn ด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะก็ถือว่าเจอทีมเวทเต็มรูปแบบเหมือนกันนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูทีมที่ใช้แล้วกันนะครับผม สำหรับทีมที่ผมใช้นะครับ เป็นทีมกายภาพนะครับ มีอ่าเฟย่าหนึ่งตัวละครนะครับที่ ใส่เข้ามาช่วยด้วยนะครับ ซึ่งก็เฟย่าเนี่ยจะเล่นใน wave แรกเนาะส่วนใหญ่จะใช้ wave แรกกับ wave สุดท้ายนะครับ ที่เอาไว้เปลี่ยนเลือดนะครับผม สำหรับของนะ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันนะ ก็เว็บแรกเนาะจะใช้เป็นเฟย่านะครับในการเปลี่ยน
ช่วยรักษามารยาทต่อหน้าสตรีด้วยนะ
เลือดนะครับ แล้วก็ ใช้ อ่าจักรพรรดิคลายนะครับ บนโซ่แส้กุญแจมือโป้งเอาให้ จะใช้แค่สอง skill เนาะ wave สองนะครับจะใช้เป็นคังุระเนาะทำ ซี ซี
เขาเอ๋ยเมื่ออาหารของเจ้ามาถึง
แช่แข็งไปก่อน เป็นหินเนาะเป็นหิน แล้วก็ buff ลีน่านะครับ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ฝั่งนู้นนะที่น่ากลัวจะเป็นยูชินนะที่มันจะแปะอัมพาตเนาะ พอ buff
รักษา
ลีน่าแล้วก็ใช้ตัว damage ได้เลยนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นแทโอก่อนนะ แล้วก็ใช้อ่า จักรพรรดิคายต่อเนาะ เลือดทีมก็
ของฉัน
ถ้าเลือดทีมเหลือน้อยๆก็ฮิวได้ครับอันนี้ผมก็ฮิวต่อเลยนะ
บทเพลงแห่งการรักษา
ปึ๊บ ใช้ทีมกายภาพเนี่ยเวลาเจอทีมเวทเนี่ยต้องระวัง อ่า ซีซีเป็นหลักเลยอะนะครับ แล้วก็แพโอปาด ก็ยังเหลืออยู่ <laughs> ยังเหลือยอนฮีอยู่อีกหน่อยนึงนะครับ
ความฝัน
โอเค
แสนน่าเบื่อ
เวฟสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ใช้คางงูระ แปะหินไปก่อนนะ รอ skill ของเฟย่านะครับ อ่ะ เฟย่าเปลี่ยนเลือด โอเค ตอนนี้ศัตรูเลือดน้อยแล้ว ก็จักรพรรดิคายนะครับ ปิด แต่ถ้าโดน ซีซีก็เรียบร้อยนะ <laughs> อันนี้คือโชคดีเหมือนกันนะครับ ที่ไม่โดน เห็นป่ะตัวอื่นก็โดน โดนทั้งหลับ โดนทั้งอัมพาตเนาะ อันนี้ก็รอ skill จักรพรรดิคายนะครับ เพื่อปิด ลินนั่นเองนะ โอเค ยังเหลือหน่อยหนึ่งลินนะ ก็ ตายก่อนไหม
จากสวรรค์จงสถิตที่นี่
แถว ไม่ตายเฮ้ย โอเคนะครับ
ของฉัน
ประมาณนี้นะครับสำหรับชั้น สองร้อยสามสิบ ห้า นะครับหวังว่าจะเป็นแนวทางด้วยนะ ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านเนาะ โอเคนะครับ ก็ฝากร้านเติมเกมกันด้วยนะครับ กับ Pay to Win Top Up บริการเติมเกมอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถูกสะดวกปลอดภัย ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ